ต้องครับ เราจะประกาศชมเชยนะฮะและไปถึงรางวัลที่1นะครับผมเป็นชื่อใครก้าวออกมาข้างหน้าและรับรางวัลกลับบ้านไปเลยนะครับ ชมเชย ไม่รู้เลยไม่มีตื่นโต๊ะ รางวัลชมเชย ได้แก่ นายสนธยาวิเศษศักดิ์ครับผมได้คะแนนไปทั้งหมด 425 คะแนนนะฮะ รับเกียรติบัตรเลยนะครับผม อันนี้เป็นคะแนนรุ่นประชาชนชายนะฮะ 15 ถึง 34 ปีครับ ชมเชยเราประกาศไปแล้วนะครับผม อีก 5 รางวัลครับ รางวัลที่ 5 ได้แก่ นาย จารุวัฒน์บัวรพักดีครับผม แสดงความยินดีด้วยนะครับได้คะแนนไปทั้งหมด 430 คะแนนนะฮะ เป็นแฟนเขาละน้อง ผมอารมณ์ดีครับเดี๋ยวเทสถาม อันดับที่ 4 ครับผม ได้แก่ นาย ธนากรสอนอาจครับผม ได้คะแนนไปทั้งหมด 431 คะแนนนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับผม และเหลือแค่ 3 รางวัลเท่านั้นครับ ในประชาชนชายอายุ 15 ปีถึง 13 ปีเราจะประกาศรางวัลอันดับที่ 3 ครับผม เป็นชื่อใครเดินออกมาข้างหน้า1ก้าวและรับรางวัลกลับบ้านไปเลยนะครับผม อันดับที่ 3 ได้แก่ นาย สุริยาชำนาญย้อมครับผม ได้คะแนนไปทั้งหมด 540 คะแนนครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม และเหลือที่ 1 กับที่ 2 เท่านั้นนะครับแค่ 2 คนนะฮะ 2 คนนี้นะฮะ ผมจะประกาศออกมาข้างหน้านะฮะ แต่ยังอันนี้ไม่ได้ประกาศตามคะแนนนะครับออกมาข้างหน้ารอรุ้นกันนะว่าใครจะได้รางวัลที่ 1 นะฮะ คนที่ 1 ครับ นายกวีวัฒน์สอนถงครับ ติด1 ใน 2 ของวันนี้นะครับผมแสดงความยินดีด้วย คนที่ 2 ครับ นายกฤษณะสอดศรีครับผม สองคนนี้นะคือที่หนึ่งกับที่สองของวันนี้ครับ เรายังไม่รู้นะฮะว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองนะ ผมจะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้ที่หนึ่ง ได้ยินเป็นชื่อใครเดินออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวและรับรางวัลกลับบ้านไปนะครับผม รางวัลที่หนึ่ง ได้แก่ นาย ผมเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมครับ <laughs> ได้แก่นายกวีวัฒน์สอนผมครับผม ได้รับรางวัลที่หนึ่งไปครับวันนี้ด้วยคะแนน548คะแนนฮะ และแน่นอนครับนายกฤษณะสอดศรีคือคนที่ได้ที่สองครับผม ขอบคุณนะฮะทุกคนนี้ ครับ แล้วก็ขอบคุณนะฮะอาจารย์ธนโชคแป้นน้อยนะที่มอบรางวัลฝ่ายชายในวันนี้ฮะ ประชาชนอายุ 15 ปีถึง 34 ปีฝ่ายหญิงนะฮะ ขอเชิญคุณราตรีนะฮะ ขึ้นมามอบรางวัลบนเวทีด้วยนะครับผม คุณราตรีดำรงสวัสดิ์ครับผมขึ้นมามอบรางวัลให้
ตัดสินใจ ตัดสินยากมากเลยรุ่นนี้ตัดสินยาก
ฝ่ายหญิงวันนี้ ตัดสินยากมากครับฝ่ายหญิงในวันนี้ครับ
เธออาจหาญมากเลยมาคนเดียวนะ
ครับผม
ในหมู่ผู้ชายหลายสิบคน นักร้องสาวหนึ่งเดียวของเรา
ว่าเป็นคนที่ใจเด็ดมากนะครับ
ครับ
วันหลังชวนเพื่อนมาด้วยนะครับ จะได้ไม่เหงา
ขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับที่ให้เรามีโอกาสได้จัดการประกวดในวันนี้นะฮะ
ตลาดเทพประสิทธิ์แห่งนี้
ครับผม
นะครับคุณราตรีดำรงสวัสดิ์นะครับมอบรางวัล ฝ่ายหญิงนะฮะ ชนะเลิศได้แก่ นางสาวฉัตราพรบาคารครับผม ชนะไปด้วยคะแนน592คะแนนครับ ซึ่งเป็นคะแนนที่สูสีกับคู่ต่อสู้มากเลยนะครับผม ผลคะแนนประชาชนชายและหญิงนะฮะอายุ 35 ปีขึ้นไปหรือว่ารุ่นโอเพนนั่นเองนะฮะ คะแนนตอนนี้อยู่ในมือผมแล้วฮะ ขอเชิญฮะคุณราตรีดำรงสวัสดิ์ฮะมอบเหมือนเดิมนะครับผม ดำรงทวัฒน์นะโอ้โหขอไปครับ รองชนะเลิศอันดับ 3 ในวันนี้นะฮะ ได้แก่ ได้ วิมลศักดิ์โตมนศรีครับผม ได้คะแนนไปทั้งหมด501คะแนนนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ต่อไป รางวัลชนะเลิศ เดี๋ยวรางวัลชนะเลิศอันดับ2นะครับ ที่3นั่นเองนะฮะ ได้แก่ นาย ชายพจน์ณรงค์ชนครับผม แสดงความยินดีด้วยนะครับนี่คือคนที่ได้ที่3ของวันนี้นะฮะ สองท่านนะเดินออกมาข้างหน้าครับผม เรา ครับผมเดี๋ยวมาข้างหน้าคู่กันนะครับวันนี้เราก็มาร่วมเป็นสักขีพยานนะว่า ไม่ใช่ครับ ประกาศที่เป็นที่สองนะผม เราจะประกาศรางวัลชนะเลิศนะครับ ในรุ่นประชาชนรุ่น35 ปีขึ้นไปนะฮะ ได้แก่ นาย กิตติศักดิ์พนมรุ้งครับผม แสดงความยินดีด้วยนะฮะและแน่นอนฮะนายบรรจงสารสุวรรณได้คะแนนเป็นอันดับที่2ของวันนี้นะครับ แสดงความยินดีกับทุกๆรุ่นด้วยนะครับผม รับเกียรติบัตรและก็รับซองกลับบ้านไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ เอาเชิญนักร้องที่ได้รางวัลนะครับขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะฮะ
ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะ
ลึกครับ
เชิญเลยนะครับนักร้องผู้เข้าประกวดทุกท่านในวันนี้นะครับเชิญร่วมถ่ายรูปกับคณะกรรมการของเราด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับตลาดเทพประสิทธิ์นะครับที่จัดให้มีเวทีประกวดในวันนี้นะครับ ขอบคุณ หนุ่มใหญ่ใจดีของเรานะครับขอบคุณพี่แฟรงค์นะครับ หรือว่าพี่นิยมหนูเล็กของเรานี่เองนะฮะขอบคุณเพื่อนนักร้อง ประกวดทุกท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
ผมครับขอบคุณนักร้องประกวดทุกคนที่มาในวันนี้ด้วยนะครับผมที่มาร่วมประกวดนะฮะ
ครับผม นักร้องประกวดท่านใดลืมแผ่นไว้นะครับให้มารับได้นะครับที่ห้องมือมิกของเรานะครับ นักร้องประกวดท่านไหนนะครับประกวดเสร็จแล้วนะครับท่านจะนำแผ่นกลับมารับได้เลยนะครับที่ห้องมือมิกของเรานะ